ครบ 60 วันแล้วนะคะ รับประทานได้แล้วนะคะ ผักสดๆสวยๆค่ะ วิธีปลูกผักสลัดค่ะ ที่เรียกว่า เรดโอ๊ค นะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ มีตั้ง 30 กว่าต้นนะคะ ปลูกเองกับมือเลยนะคะเนี่ย ใช้รับประทานเป็นยำสลัด หรือรับประทานกับหมูกระทะก็อร่อยนะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ ในห้างเห็นเขาขายกันต้นละ 29 บาทค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้จะมาทำการรีวิวการปลูกผักสลัดที่เรียกว่า เรดโอ๊ค นะคะ จะรีวิวตั้งแต่การแกะซอง หว่านเมล็ด แล้วก็เพาะปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยวเลยค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 60 วันก็จะได้สวยๆแบบนี้มารับประทานนะคะ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วไปซื้อเมล็ดพันธุ์มา จะมาในรูปแบบซองแบบนี้นะคะ ใน 1 ซองนี้นะคะ จะมีเมล็ดพันธุ์ผักสลัดเรดโอ๊คอยู่ 40 เมล็ดนะคะ เขาบอกว่าดูแลง่าย ใช้เวลาปลูกถึงการเก็บเกี่ยวประมาณ 60 วันค่ะ ลักษณะจะเป็นกอพุ่มๆสวยๆแบบนี้ค่ะ มีคู่มือการปลูกด้วยนะคะ หยอดเมล็ดที่ความลึก 2 เท่าของขนาดเมล็ด หยอด 1-2 เมล็ดต่อหลุม หลังจาก 7-10 วันแยกให้เหลือต้นเดียว บอกถึงระยะปลูกที่ถูกต้องด้วยนะคะ ซ้ายขวาประมาณ 15 เซน หน้าหลัง 20 เซนค่ะ วิธีใส่ปุ๋ย ใส่ลึกจากผิวดินประมาณ 1 นิ้ว ให้รักษาความชุ่มชื้นในดินตลอดเวลาด้วยค่ะ แหล่งรวบรวมคือประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เป็นชนิดพืชผักกาดหอมค่ะ อัตราการงอกประมาณ 94% นะคะ เราจะปลูกได้เป็นพุ่มสวยแบบนี้หรือเปล่านะ
คะ
เขาบอกว่าเป็นผักสลัด เรดโอ๊คต้นใหญ่แข็งแรงน้ำหนักดี ใบนุ่ม สีเขียวอมแดง โอเคค่ะ ท่านผู้ชมคะ ต่อจากนี้เราจะมาเข้าสู่วิธีการปลูกกันเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องจัดเตรียมนะคะ จะมี 1 ภาชนะเจาะรูสำหรับปลูกค่ะ 2 ปากกา 3 ป้ายชื่อบอกชนิดพืช พร้อมวันเดือนปีที่ปลูก 3 ภาชนะสำหรับใส่เมล็ดพันธุ์ 4 ดินปลูก 5 น้ำสำหรับรดต้นไม้ 6 ถุงมือ 7 ถาดหรือว่าตะแกรงสำหรับรองต้นไม้ค่ะ 8 เมล็ดพันธุ์พืชที่เราจะปลูกเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เรานำกล่องใส่อาหารที่ไม่ได้ใช้แล้ว มาเจาะรู แล้วนำกระดาษทิชชู่วางรองเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วทำการตักดินที่เราผสมแล้วนะคะ ใส่ลงไปในกล่องเราค่ะ จากนั้นเราก็มาทำการตัดค่ะ ตัดซองเมล็ดพันธุ์แพ็กเกจจิ้งเขาดีมากเลยนะคะ โอ้โห ข้างใน นี่ค่ะเขาบอกว่า เรดโอ๊ค นะคะ ผักใบหยิก สีแดงเข้มและเขียว รูปทรงสวยเป็นพุ่มใบซ้อนกันเป็นชั้น ปลายใบหยิกเป็นแฉกค่ะ มีกากใยอาหารสูงช่วยล้างผนังลำไส้ให้สะอาดค่ะ ช่วยขจัดไขมัน สามารถปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ โอ้ใส่ซองมาอย่างดีเลยค่ะ โอ้มีสเต็ปการให้ปุ๋ยด้วยนะคะ 10 วัน 15 วัน แล้วก็ 20 วันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเอากรรไกรตัดซองดีกว่าค่ะ นี่ซองเขาแบบแพ็คมาแข็งแรงมากนะคะเนี่ย แบบนี้โดนน้ำหรือว่าโดนฝนก็ไม่เปียกนะคะเนี่ย ดีๆ โอเค อุ้ยในซองยังมีถุงพลาสติกอยู่อีกชั้นหนึ่งนะคะ เมล็ดพันธุ์จะอยู่ในถุงพลาสติกค่ะ นี่ค่ะ เขาบอกว่ามีเมล็ดพันธุ์อยู่ในถุงนี้ทั้งหมด 40 เมล็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะปลูกแล้วงอกได้กี่ต้น นี่ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เมล็ดพันธุ์เขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนกับสีน้ำตาลเข้มเนาะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาทำการลงมือปลูกกันเลยนะคะ จะใช้วิธีการหว่านเมล็ดหรือว่าหยอดเมล็ดทีละเมล็ดแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็นำดินโรยกลบหน้าบางๆนะคะ แล้วนำฟอกกี้ใส่น้ำฉีดพรมให้ชุ่มให้ทั่วค่ะ จากนั้นก็ทำป้ายชื่อนะคะ โดยการเขียนชื่อผักที่เราปลูก พร้อมกับวันเดือนปีที่ปลูกนะคะ กันหลงกันลืมค่ะ โดยเฉพาะใครที่ปลูกพืชในเวลาเดียวกันหลายชนิด เดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะคะ จากนั้นนำไปวางที่ร่มๆ วันหรือ2วันผ่านไปจะมีต้นอ่อนสีขาวๆโผล่ขึ้นมาให้เราเห็น ชื่นใจค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไปสักประมาณ 4-5 วัน มาดูอีกที มีใบอ่อนสีเขียวๆแตกมาให้เห็น 2 3 4 ใบแล้วนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตนับหน่อยนะคะ ว่าเราปลูกมันงอกได้ประมาณกี่ต้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขออนุญาตนับก่อนนะคะ เดี๋ยวมารายงานให้ฟังค่ะ โอเคค่ะ สรุปครั้งนี้เราปลูกได้เจริญงอกงามทั้งหมด 35 ต้นนะคะ ในจำนวนเมล็ดทั้งหมด 40 เมล็ด เน่าบ้างตายบ้างแล้วก็ไม่งอกบ้าง ถือว่าโอเคค่ะ จากนั้นเราก็มาทำการเตรียมดินสำหรับปลูกนะคะ โดยการผสมขี้วัว ดินสำหรับปลูกต้นไม้ แล้วก็แกลบดำค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปสักประมาณ 10 กว่าวันนะคะ เราก็จะได้ต้นอ่อนของเรดโอ๊คค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะให้เราโอนย้ายลงสู่แปลงปลูกแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้เรามาทำการโอนย้ายเขาเพื่อลงปลูกกันนะคะ บ้านใครมีแปลงปลูกก็สามารถโอนย้ายเขาลงไปปลูกในแปลงปลูกได้เลยนะคะ หรือจะนำเขาลงมาปลูกในขวดน้ำพลาสติกแบบนี้ก็ได้ค่ะ แก้วพลาสติกก็ได้นะคะ ตะกร้าก็ได้ค่ะ เราเอากระดาษหนังสือพิมพ์นะคะมารอง นี่เห็นไหมคะ นี่ก็ปลูกในขวดในแก้วน้ำกาแฟค่ะ กินกาแฟเสร็จก็นำมาปลูกต้นไม้ได้นะคะ หรือไม่ก็ขวดน้ำแบบรีไซเคิลนะคะ หรือว่าบ้านไหนมีถุงสำหรับเพาะชำก็ปลูกในถุงเพาะชำแบบนี้ค่ะ หรือปลูกในกระถางก็ได้นะคะ ภาชนะรีไซเคิลที่มีการเจาะรูระบายน้ำสามารถนำมาปลูกได้ทุกอย่างค่ะ ท่านผู้ชมคะ เวลาผ่านไปสักประมาณ 15 วันนะคะ ต้นผักของเราจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วเราก็ทำการบำรุงเขาซะหน่อยนะคะ โดยการใส่ปุ๋ยให้เขาค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ บ้านไหนมีปุ๋ยแบบ ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ ขี้วัวนะคะ ใส่เข้าไปได้นะคะ หรือว่ามีปุ๋ยแบบยูเรียแบบนี้นะคะ สูตร 16 16 16อะค่ะ ปุ๋ยสีฟ้า ก็ใส่ได้เช่นกันค่ะ ท่านผู้ชมคะ เห็นความแตกต่างของเขาหรือยังคะ หลังจากเราใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วนะคะ ประมาณวันหรือ2วันเนี่ยค่ะ เราต้องรดน้ำให้เขาด้วยนะคะ ผักเนี้ยต้องรดน้ำทุกวันนะคะ เขาจะไม่ขมค่ะ เคล็ดลับของการปลูกเรดโอ๊คไม่ให้ขมก็คือต้องรดน้ำทุกวันค่ะ เคล็ดลับที่2นะคะ ต้องการให้เรดโอ๊คมีสีแดง ก็คือต้องนำเขาไปวางในที่ที่โดนแสงแดดแรงๆนะคะ ถ้าวางในที่ที่ร่มไม่มีแสงแดด เรดโอ๊คจะกลายเป็นสีเขียวค่ะ เมื่อไหร่ที่เขาโดนแดดนะคะ สีของใบอะค่ะ จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงนะคะ และเคล็ดลับที่3นะคะ ของการปลูกเรดโอ๊คให้สวยงามได้ดั่งสมปรารถนานะคะ เรดโอ๊คจะเป็นพืชผักที่ต้องการความชื้นสูงนะคะ จะต้องให้น้ำเขาทุกวันนะคะ เพราะว่าเมื่อเอาเขาไว้กลางแดด ดินก็จะแห้งเร็ว โดยเฉพาะแขวนไว้นะคะ น้ำจะระเหยเร็วมาก ก็จะทำให้ต้นและใบเหี่ยวมากค่ะ เหี่ยวเฉาเลยนะคะ เหี่ยวปางตายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ sarathai จะใช้เทคนิคก็คือ ใช้จานรองค่ะ จานรองก้นกระถางเอาไว้ เวลาเรารดน้ำนะคะ น้ำก็จะมาขังไว้ที่จานรอง ต้นก็จะไม่เหี่ยวค่ะ แต่ยังไงก็ต้องรดน้ำนะคะ ท่านผู้ชมคะ อย่าดูถูกแก้วน้ำพลาสติก แก้วกาแฟ หรือว่าขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้นะคะ เวลาถึงการเจริญเติบโตเขาเต็มที่ประมาณ 58 วันถึง 60 วันแล้วนะคะ ต้นเขาจะบอกว่าทั้งใหญ่ทั้งสดทั้งสวย ดูสิคะเนี่ย จากขวดจากแก้วทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้ามีกระถางก็ใช้กระถางก็ได้ค่ะ เพื่อนๆคะ ช่วงเนี้ยส่วนมากเราจะอยู่บ้านกันซะส่วนใหญ่นะคะ เวลาออกไปตลาดเราก็กลัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองหันมาปลูกผัก เรดโอ๊ค กรีนโอ๊ค พวกผักสลัดนะคะ ลองหันมาลองปลูกดูนะคะ รับรองค่ะ มีผักอร่อยๆ สดๆ สวยๆ รับประทานโดยไม่ต้องซื้อนะคะ ไม่ต้องออกจากบ้านด้วยค่ะ และสามารถนำมาทำเมนูได้หลายเมนูเลยนะคะ และที่สำคัญคือ เรดโอ๊ค มีประโยชน์มากค่ะ ผักสลัดสวยๆ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ผักสลัดชื่อว่าเรดโอ๊คนะคะ เขาบอกว่ามีสรรพคุณ มีกากใยอาหารสูง จึงช่วยล้างผนังลำไส้ให้สะอาด ช่วยกำจัดไขมัน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งลำไส้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ปลูกหรือไม่ก็หามาทานนะคะ เวลาเก็บนะคะ เราจะเก็บเขาไปทั้งต้นเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าคนกินน้อยอะค่ะ ก็ใช้วิธีการเด็ดใบนอกค่ะ รับประทาน แล้วก็เหลือใบข้างในหรือใบตรงกลางไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆแตกใบขึ้นมาเพิ่มค่ะ แต่ถ้าปลูกไว้รับประทานเอง แนะนำให้ค่อยๆทยอยปลูกนะคะ อย่าปลูกครั้งเดียวแบบ sarathai แบบนี้นะคะ ถ้ารับประทานแค่ครัวเดียวค่ะ มันจะมากไปค่ะ แต่ว่าที่ sarathai ปลูกเนี่ยจะมีญาติพี่น้องมาช่วยรับประทานค่ะ ไม่ต้องกลัวหมดแน่นอน ไม่หมดก็แจกเพื่อนบ้านค่ะ ถ้าเราแกะซองเมล็ดพันธุ์มาแล้ว แล้วปลูกในครั้งเดียวไม่หมดนะคะ ให้ใส่ซองแพ็คให้เรียบร้อยไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ แล้วค่อยๆนำมาทยอยปลูกนะคะ เราจะมีกินตลอดค่ะ ลงทุนแค่หลักสิบเองนะคะ แต่ว่าพอปลูกเสร็จแล้วเนี่ย ได้ถึงประมาณหลักพันเลยนะคะ ยิ่งทราบประโยชน์ของเขาแล้วนะคะ ก็ยิ่งแนะนำให้รับประทานหรือว่าหามาปลูกกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำต่างๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ